เข้าใจ
ฮ้อนเลยสีนี่เนาะ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ อยู่ป่าอยู่ภูเนาะ อยู่ป่าเหมือนเดิม
แคมห้วย
วันนี้มีโอกาสได้มา กินข้าวอยู่ป่า
โอ้ย ปะดินมันจะปอกนี่เนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวป่ามันนี่นะ
ตัวนี้มันเจียวมาแค้นเนาะนี่เจียวมาแค้น
พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว เวียดนาม ต่างประเทศ กินอาหารธรรมชาติ
มาเด้อกินข้าวอ่ะข้าวง่ายแต่มาเด้อยังแปลกๆอ่ะเนี่ย
กินไวน์ อืม ไงนี่มัน หมักปี
ย่น
อืม
<laughs> ยน
ย่น
ข้าวหมกปีได้นี่นะ
เจียวจะได้กินนี่วะ น้ำใส่ดีบ่
มันเป็นขกตำอ่ะจำเป็นแล้ว
น้ำใส่ดีติ
ฮะ
น้ำใส่บ่
บ่เนี่ย กินข้าวกันนะเย็นหนึ่งนะ
อืม
อืม
มามาพี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อ
อย่าเฮ็ดคือสูตรทำบ่โกเหมือนวะ
เจียมแคนเด้
อืม ไปหาบ่ไกลเนาะมานี่เนาะ
อืม
มันเขาบุเรื่องบ่อนอย่างซา
หกมาแล้วมาคนนี้
มาไปก่อนเหมือนห้อยฟังนั้น
อืม
อืม ดังขึ้น
สั่นคนนะนี่น่ะ เงียบมานี่น่ะผมนี่วายมันสั่นเนี่ย
อืม
มาทางฝั่งนี้มันมีเต้า
เอาเหรอ
บ่มี บ่นี่เนี่ย
ฉันบอกสุดท้าย
สั่นไป
บ่มีนกมากินหมากไม้ก็มันยืน
นกบ่มามันบ่ให้เฮา
มาเบิ่งมันเนาะที่เป็นห้าง มันเฮาบ่สนใจกัดเอาหมดแล้วก็มัน
พอจะให้มีหมกมีกาเออไม่คิดยะบอกร้อนบานเขาดัก นกเตรียมนกเมีย
นะพี่น้องเด้อหวายเด้อ หวายแซ่บ
อืมบุกเย็นใช่ อืมอืม
ๆเหล้าขาวหรือบ่มาครับ
เอออยู่กระเป๋าอ่ะ
อืม มาไหม เรานะ
นะคุณกินดี
ยันเมาเนาะเออ แต่นั่นเต้แต่เต้เต้
เราเดียวเลย
กินแล้วก็พูดสตีนแล้วบนเจ็บมันก่อน
อืม คือความเจ้า
หลักเอาสายบ้านหนึ่งเหรอ
อืม
ฟอกสายบ้านหนึ่งเหรอ
คุยตีน
อืมครอบก็ดีนะ
ดีเหรอ
เดี๋ยว
ฟอกสายบ้านหนึ่งเลย
เย็น กินแล้วก็ทอกเขา
อืม
พูดเขา
ห้าเดือนเอาซันมาซี
อืมอืมเนาะ
อยากชกนะยามเงินเอาสินเสียง
มียอดประมาณสองร้อยล้าน
อืม
ลองกระเป๋าค่อยพี่นะ ลุ่มนะ
อืม
เขาบวงผมขายขายชื่อกิน
เข้าไปค่ายยามันอึดเนาะ
โอ้ผมจอกดิ ผมไม่ได้ตัดจอกนะเนาะ
ตรงก็ได้ก็
เนาะ
ทุกกิน
ถูกเนาะ
อือฮึกินจ้ะ
โอ้ จับเราชวดนะ พอนะ
เพื่อน
กลับตึง
อืม
ไก่หน้าเด้อพี่น้อง โอ้ย ถึงจะป้าอยู่พูนนี่มัน บ่มีความพร้อมปานใด
เฮ็ดทางดินคนเดียวแล้ว
อืม
ตรงซบกับชอบกัน
อืม ลืมอันนี้ลืมเป็กอันนี้พี่น้อง ที่นะ
มันนี่เลย
อืม
แล้วอยากกินต้องเอา
อืม
นั่นล่ะ
จะตีนแต่คันอย่าง
สองเนาะ
ขับต้อง เขากินกันแบบชิวๆ
อืม
พาออกมา
อืม
ลองพามาเนาะ
อืม เด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่เอาลายเอาพอ
แป๊บนึง
กินข้าวแซ่บ พอคอจุ่มนั่นนึง
อืมเมาอย่างลงไปกลางทางเลย
เออ โอ้
ไม่ได้
ขึ้นง่ายไก่
หางไอ้เนาะเราปะ
อืม แล้วก็ มีคำนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวนั้น
หลายคนเนี้ย
คู่ละ คู่สองคู่เนาะ
อืม นะพี่น้องนะจอกแบบธรรมชาติอย่างนี้นะ แซ่บ
ยั่วยั่ว
อืม
นะอันนี้มันพันหมักปีแล้วนี่ก็
ตกปีกับใบ สุดยอด
มันเซลก็ลงกันได้นั่นน่ะ กินน้ำนะอาบน้ำนะ
โอ้โห
ถูกบนลงป้าก็พักของเซลน่ะ
โอ้ นี่หรอ
มาก็จะนี้ด้วยเนาะ
จับนิด มาจับคอนเนาะ
อย่าเลยจะนี่นะ
อืม
<coughs> เอาเด้อพี่น้องเด้อ
มาจับ มาจับคอนเนาะบ่ บินเนี่ย จึ้งกัน
อืม
บดินบดงเนาะ
ขึ้นยาวพุทธ
อืม โอ้ คักๆพี่น้อง
เดี๋ยวเอาพาป้าเนี่ย
เนาะ กินบ่หมดตีบ่ล่ะ
ฮะ
กินบ่หมดตี
โอ้ยกูซ่องคู่กันหมดแล้ววะ
<laughs> อย่างกิ้ง
นะ
ขึ้นภูกิ้งขึ้นภูกิ้ง
เอาไว้นะแม่จนเลย
ฮะ
ล้มในผู้ใส่กิน
โอ้บ่ได้หาเจ้ากินต้องถามเนาะ
มา
อืมไม่เอา
เหล้านะ
กูก็อยากกินเอา
อืม เอาคุณนะ อืมกินเหล้ากินยา ใช้ยาให้ใช้เรามาให้ยาฮอตเนี่ย กินเหล้ากินยาหักซุ่มหักษา ฮอดบ้านฮอดเรือนปลอดภัย
ปาดได้ไหมเนี่ย พอกันเนาะเอาจอกเดียวพอกันเนาะ
ปาดกัน ปาดแล้วต้องได้กินเม็ด
อืม อืมบักเลย เบิ่งในแค่ไหนไรยังเอาเลย
กินกินบ่หมดก่อนนี่จะได้ อมไหมเด้อ
ถ้าเมานั่นก็สมควร
อืม มื้น มื้นตาเอา
อืม
อืมสบายป่ะเนี่ย
อืม เด้อพี่น้องเด้อบ่เอาหลายเอาพอกินข้าวแซ่บได้ ญาติผู้บ่กินเหล้าเด้อ
ข้าวผมเหนียว
ไปถ่ายญี่ปุ่น กินข้าวแล้วไปเบิ่งว่าโทรศัพท์มืดตึ๊บ
เบยเปิดเนาะ
เปิดเอาถ่ายไปนี่มันดับ
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับแจ่วได้หน่อยเด้อ
มันอย่างไปเบิ่งเลยไอ้หนึ่งก็ดับตึม
แจ่ว อืมแจ่วก่อนข้าวกับแจ่วนี่
อันนี้กองหน้าโบนั้นนะโบแจง
อืมแจ้งหลาย
กองล่างนี่แถวสามจะเอา
อืม
มัวจุเนี่ย
อืมข้าวหยามมันก็แจ้งอ่ะ
นะให้ไล่แปลง เปลี่ยนกล้องมา นะ โอ้ย
โอ้ยเอามาแม่
อ่าเรียบร้อยเตรียมรอบหนึ่ง
พอดีโอ้อืม
แซ่บจวดจวด
ย่านมันบ่ทอกจะให้ว่าทอกเอาเนาะ แซ่บแล้วมันหายแล้วโอเคบ่เดี๋ยวแล้ว อืม
โอ้ดีแค่เย็นมนต์แล้วเดี๋ยว
อ่ะ
บนซุยนี่เขาซุยตัวเองบ่ดีเนาะ
หนึ่งสอง
เนาะ
อืม
เขาเขาซุยตัวเองบ่ดีเนาะ
ให้เพิ่นอืม
ได้แล้ววะ
นะ
ดีแท้ก็ให้เพิ่นซื้อให้
ไม่มัววะ อ๋อแซ่บจุด
พวกพวกไปแล้ว เอาพิศกันเนาะ
อืม
ๆได้จ้ะ
มัวเนาะ
เสริมเพชรก่อนมัน เดี๋ยว
อืมอืมมันแดงเนาะ
แล้วใครส่งให้
อืม มันตกจาก
ให้ตอนนั้นละ
จำเอาขึ้นมา ลงไปคอยถ่ายตื้ม
อืม อ่า
ถ้ามาที่หน้าลองอาบลิ้นนะบอก
อืม
โอ้เรือบุเรือนะ
นอ ที่หน้า
ทำแน่นอนนะ ทุกสาเราซ้ำช่องมิงว่ะ
อืม แทงฉีดลมนะอืม
รูปหน้าดอก
กินอะไรนะ
ผู้สะอุ้มมือรูปหน้ารูปงอนที่
แนวอื่นบุเที่ยงเที่ยงอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
เป็นเรื่องไป
อืม
แซบตีน
โค้งโค้งเอารูปหน้าแล้วก็ คัดตัวไม้อะไร
<laughs> รูปหน้าขัก
หักไม่เป็นเลือดเหรอเดี๋ยว
อืม
คัดได้
เอาอันนี้รูปหน้าขักนะ
คัดงาได้ครับ ลงมาเลื่อนหน้าเลื่อนหน้า อืมอันนี้คักแล้ว
ได้แต่หน่วยเดียวนะ เสี่ยงชีวิตไปเอาก่อน จะได้วัดเจ้าของอันนั้นนะ แค่นี้เอาเนาะ
เข้าเนาะ
อืม
เอ๊ะใครของปลานะ
บ่หมด
กินตัวเนี้ยนะ
เนาะ
อืม
กินข้าวป่าเน้นกินของกินนะ เน้นกินข้าวนะ ข้าวบุปานได้
เวลาแอปมาพอดีแล้วเล่านู่น
บอกแนวห้ามเลือดถ้าได้อย่างตัดบ้านตัวนี้ก่อนนะ
อืม
เอามือทางอยู่แล้ว
อย่าไว้เอา
เลือดจืดจืดจืดโอ้ตายจะนี่วะ
อย่าไว้ ถ้าหากชอบอย่าไว้จะทงไป
พาทั้งบ้านเอาอย่างนี้
ยำยำของผู้จะ
รวมกองบานข้างไล่เป็นยังเราสาวช่องเถื่อนแล้ว กายบนท่านไปแล้วโค้งขึ้นทางเทิงเมียนมึงหินน้ำแดง พลาดใส่
หันซึม
สุมาบะเข้าเหี่ยวพอออกผมเจ็บ
อืม
ดีไหมเขา
อืมไม่ต้องเอา
โอ้ย
หลายคนเพื่อกินแต่ว่าคักอะไรเรา
อืม
เมื่อนั้นอ๋อเห็นงานอยู่เฮือนนั่นอะไรบอกไปบอกไป
คือว่าเฮ็ดน้อยเดี๋ยว
งานเนี่ย
น้อยกับงานน้อย
งานเนี่ย
อืมเห็ดชุดเฮือนไง
อืม
นะบอกอะไรเลยโทรห้าไอ้แก้วแดดโทรห้าไอ้นั่นแหละ
บอก
อ๋อ
บอกมา
งวงวงจอยงวงไว้อ่ะ โทรห้าบาปใต้ มันสิบแปดเลยเนี่ย
หานเต้
นะ
ทุกวันสิบแปดเนี่ย
เราสูตรนะครับ
อืมเป็นเรื่องอยู่เช้า
อ๋อคือตอนนั้น เฮ็ดแบบครอบครัวเนาะเรื่องอ่ะ
อ๋อก็มีพี่มีน้องมีหมู่มีคุยละว่า
แล้วถามมัน
จุดน้อย
โทรหาน้องหันว่าอืม
ว่า
ว่าแม่นเฮ้ยมีแต่คนในครอบครัวนี่แหละนะ
ตาช่วยเวียกก็ช่วย
มืดมืดแบบนี้ก็เอาแล้ว
อืม
คานสามคานอยู่ที่
จับใบบ่ห่วงน้ำเลยเนาะ
อืม บ่ย้านแล้วแหละ มันเศร้าพุ่นจึงรู้สึก เอาแน่
มือไปปลุกเสกปลุกเสกเอาการเขาท่ามถึงเป็นไม่ยังมาตึม แทงเข้ามักเยยกันแต่ยองกัน เบียกบุมี เบียกบุมีเมียงสอบเยยกัน
ปีกลัวแค้นไม่เฮ็ดเรื่องสามเหลี่ยมไม่เสีย
บ่ฮู้ว่า มันจะมีนกอย่างนี้คันฮู้นี่ติดตังเมื่อแล้ว ผู้หนึ่งเรียกทั้งหนุ่มเนาะ
อืม
สองคนผะ มันเลย สองคนผาว่ายมาเลย
ได้กินเขานกนะที่นกนะเขาสบาย
ได้โอ้
คักเนาะ
อืม
ตัดบางไม้มาเกาะนกสวายสนนาปี
บอกผู้นึงหั่นรับผิดชอบ เป็นโลกนี้ เนาะ
อืม
บางคนเราตัดหลายคือเก่าหั่น
บ่เน้นอันนั้นนะเขาตัดมากินซื่อๆนะตัดดินตัดกินผู้หนึ่งขึ้นมาตัดกันเลยนะแต่เขามากินก่อน
เอาเหลือแน่นอน ตัดหลายแล้วแหละเนาะ
โอ้มาไว้แฮมคืนบ่ปานได้ละ เดี๋ยวกลับก่อน
นกนี่ประมาณซ้ำนี้ไปแล้ว บ่มี
ลงแต่เช้าค่ำเนาะ
อืม หมองคำ
พอแล้วเรา
ครับประมาณ
เป็นเกิดตัดหลาย
ชั่วโมงหนึ่งยามเธอหนึ่ง แม่นเอา ถ้ามันติดแล้วนกมันจะลงแล้วก็ตัวหนึ่งลงไปติดขึ้นแล้ว
อืม
ชั่วโมงหนึ่งยามเธอหนึ่งแม่นเอา ว้าปีนั้นไปติดตามไอแอร์กะแหลมมูตี้แอร์กะแหลม
เหลือเอก็แล้ว
ตะกี้นะเราค่ายกะแหลมนะ
อืม
ไอเจียวนี่จิฮู้ไอไล่คือบุฮู้ จี เบิ่ง บ่เป็นจะนี้ทางน้ำงอกนะงอกขึ้นงอกลงอันห้วยอัน เวลาเนี่ย ขึ้นมาทางห้วยเนี่ย
อืม
มันทางงอกเลยก็ห้วยนั่นนะ เบิ่ง ติดก็โธ่
แม่
ทั้งบ่แม่นนกใหญ่มันเป็นนกน้อย ว่าได้ไล่แล้วเหรอ
อืม
มันจะนกน้อย
มันก็เอามันได้หลายบ่
เก็บหมด เบิ่งมาปีงกินจนเลือ
น่ากินลาบนี่ประมาณนกคิดอย่างนั้นลาบได้แล้ว
เคยกินจักเทื่อครับนก
ทำนองเนี้ย
อืม
โอ้
อืม
มื้อหน้าแม่เห็นนะกินไหม
ภาคนอก
ต้องหมกปีแบบเฮารับฮอกนะ
ภาคนอก
โอ้สนใจ
พักอย่างนี้
ถ้าเบิ่งขนาดได้ลองรับสู่มาเบิ่งเนาะ
อืม
เออแม่จีทำเห็นนะกินมึงนะ เอาหาอันเข้ามะเขือใส่นิดหนึ่ง
อืม
กับมะแขนใส่
นก เป้าเนาะลาบผักเนาะ
อ๋อบทอดอกอัน
นกแอ่น
นอน นกขั้วไก่ขั้วน่ะ
โอเค อืม
เนื้อหั่นดิลาบมาก